เอามาช่องผ้าผูยหมูแควกันในกูแก
ฮัลโหลทุกคนเกือบตกเครื่องแล้วหนึ่ง
แม่ถ่ายแบบเปียก
ถ่ายแค่นิดเดียวตรงนั้นอะเพราะว่ารีบ โอเค ตอนนี้นะคะ เช็คอินกันเถอะ เกือบตกเครื่อง ฟังแบบฟังอะกิ๊บเขากิ๊บหายหมดอะ
มากันค่ะทุกคนเกือบตกเครื่องนะคะ เพราะว่ามา late มาก รถก็ติดนะคะ มาก็สายโหดีนะที่เช็คอินทันค่ะ ไปกันเถอะค่ะขึ้นเครื่องกันเอาไว้ปอก็จะไปกรุงเทพนะคะ ก็ตื่นเต้นอีกแล้ว ทั้งๆที่ไปหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ ไปกันค่ะทุกคนออกเครื่องแล้วนะคะ มุ่งตรงไปที่กทมค่ะ วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลย ทุกคนดูก้อนเมฆสิคะ เรียงรายได้สวยมากไอปอก็เลยถ่ายวิวด้านบนฟ้ามาให้ดูค่ะ สวยจริงๆ วันนี้ไปกทมฤกษ์งามยามดี แอปปอก็ไปกับคุณแม่นะคะ คู่หูสองคนแม่ลูกค่ะ ลุยลุยลุย พร้อมออกเดินทางสู่กทมค่ะ ถึงแล้วค่ะ ประเทศกทม <laughs> ว่าไป ก็เตรียมตัวลงจากเครื่องค่ะ นี่ใส่หมวกเรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนทรงแล้ว ถึงแล้วก็เดินออกมาค่ะ นี่แหละ Welcome to กทม เป็นอีกครั้งที่มากทมนะคะ ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ ครั้งนี้ปอลงที่ดอนเมืองนะคะ ขอเดินสวยๆสักหน่อยนี่ เก๊กพร้อมกับชุดกะเหรี่ยงสีฟ้านะคะ เหมาะขนาดเจ้า สาวดอยลงกรุงเทพแล้ว เดินออกไปข้างนอกค่ะ จะไปขึ้นรถแล้ว พอออกมาถึงนะคะก็นั่งรอค่ะ นั่งรออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปอยู่ตรงประตูหน้าตรงนู้น เพราะว่าแอปปอนัดรถไว้ตรงนู้นค่ะ ไปกันไปกัน ที่ยิ้มแฉ่งนี้ก็คือรถยังไม่มาค่ะ ก็นั่งรอวนไปนะคะ ตอนแรกว่านึกว่ารถจะมาแล้ว รับบทเป็นนักท่องเที่ยวแล้วหนึ่ง เออเหมาะไหมคะเหมาะไหมคะนักท่องเที่ยวนะคะ วันนี้ปอก็ดีใจไม่น้อยค่ะ ที่ได้มาเยือนกทมอีกครั้งนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น สาวดอยลงลงใต้ เออสาวดอยลงกลางอีกอะบัจเจลงใต้เจ้า รอวนไปเจ้า ถ้ามาถึงแล้วปอก็จะไปต่อค่ะ ลุยลุยลุย ตอนนี้รถมาถึงแล้วค่ะ ก็นั่งรถไปกันต่อค่ะ ปอก็จะไปแถวรามอินทรานะคะ ก็คือจะไปพักที่นั่นนะ มาถึงแล้วค่ะทุกคน และแล้วนะคะปอก็มาถึงปอมาพักที่บ้านของน้าค่ะน้าก็ออกมาต้อนรับเลย
Với cái ăn thì người bao mẹ
แอปปอ ก็มา พัก กับ น้านะ คะเอามาช่องพา
cha lò ở mấy trong phaจะมาcái lăngจะโอ้น้อยโย
เย้ใจ
ดีใจ
<laughs>
มันหนอลงไหม
อ่ะไปนอนแล้ว
ได้หนังไม้ โจผักกาด
พอมาถึงก็มากินข้าวเลยนะคะ นี่
โจผักกาด
ถึงแล้วก็ขอนั่งกินข้าววนไปนะคะ หิวค่ะมูนานก็บอกว่ากินเยอะๆแอปเปิลกินเยอะๆอังแอแอเด้อหลานลากแอ นานๆทีจะได้ปะกันแอปเปิลก็เจ้าเลยสายกินไม่พลาดอยู่แล้ว ก็กินอิ่มแล้วนะคะ สะดุดตากับ น้องแมว ตัวเบลอ เลย
I love you, I love you.
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ ไม่สนใจ แมวเหมือน
เอาถ่ายลักกี้ดอก โอ้เธอมาโอ้เธอโดมาโอ้
หอย นั้น โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย จากนั้นไอปอก็ออกมาด้านนอกค่ะ พอดีว่าด้านนอกฝนตกปรอยๆนะคะ อยากไปซื้อของก็เลยขอเดินออกมาสักหน่อยนะคะ มาดูว่าที่แอปอพักเป็นยังไงนะคะ ว่าเป็นแอปอก็แบบเออมองซ้ายมองขวานะคะ มองต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไป มากับพี่สาวนะคะ เราจะไปซื้อของที่เซเว่น เดินไม่ไกลใช่ไหมคะ เอ บริเวณที่แอปอพักนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็ขอเก็บข้อมูลหน่อยค่ะ ไม่งั้นนี่จำทางไม่ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ กลับกันเธอเข้าหมู่บ้านกัน แอปอก็จะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาเยือนกทมแล้วก็มาหาญาตินะคะ ที่ไม่ได้เจอกันนานเลย บ๊ายบาย